สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอน Excel นะครับ วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการ ใช้ Filter การตรึงแนว แล้วก็การจัดรูปแบบเซลล์นะครับ คือเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราใช้ในการทำงานกันอยู่บ่อยๆนะครับ ลองดูอย่างตัวอย่างนะครับ ผมมีไฟล์ Excel ที่เตรียมเอาไว้แล้วครับ อันนี้เป็นไฟล์ข้อมูล สังเกตเห็นว่าข้อมูลพวกนี้ มันจะมีข้อมูลที่เป็นจำนวนมาก แล้วเวลาที่เราลากลงมาด้านล่าง หัวคอลัมน์ด้านบนจะหาย บางทีเราก็สงสัยว่าข้างบนเนี่ยทำยังไงให้เรา ดูได้ง่ายใช้งานได้ง่าย นะครับ เราก็ต้องตรึงแนวของช่องแรกเอาไว้ครับ ช่องแรกแบบนี้นะครับ วิธีการทำครับ เลือกที่แถวที่เราจะต้องการตรึงแนวเอาไว้ก่อน ไปที่เมนูครับ เลือกมุมมอง ไปที่ตรึงแนว แล้วก็เลือกตรึงแนวครับ ง่ายๆแบบนี้ครับ แถวด้านบนสุดเราก็จะถูกยึดเอาไว้ ไม่ว่าเราเลื่อนไปไหนแถวด้านบนสุดก็ยังอยู่ที่เดิม อันนี้ผมเลือกผิดนิดนึงนะครับ ช่องมันอยู่ด้านล่างงั้นยกเลิกก่อน ยกเลิกก่อนนะครับ แล้วก็เอาเมาส์ไปคลิกไว้ที่ช่องแรกนะครับ เลือกตรึงแนว อันนี้ก็อยู่ที่แถวแรก จะอยู่ที่แถวแรกนะครับ คราวนี้เราต้องการจะตรึงแนวด้านซ้ายไปบ้าง ยกเลิกก่อนครับ เราต้องการให้แถว คอลัมน์ของรหัสอยู่ที่ด้านซ้าย แล้วก็แถวอยู่ที่ช่องหนึ่ง การตรึงแนวจะไปยึดที่มุมซ้ายบนของเซลล์ที่เลือก เพราะฉะนั้นเราเลือกที่เซลล์ บี สอง ครับ เราเลือกตรึงแนว สังเกตว่าด้านบนไม่ขยับครับ ส่วนด้านซ้ายครับ เหมือนกันครับ ไม่ขยับ อันนี้วิธีง่ายๆนะครับ ในการใช้ตรึงแนว ต่อไปก็คือวิธีในการใช้ Filter เหมือนกันครับ เลือกที่คอลัมน์แรกก่อน เลือกไปที่ข้อมูลครับ เลือกตัวกรอง ก็จะมีตัว Filter โผล่ขึ้นมาเป็นรูปสามเหลี่ยมเล็กๆ ถามว่าประโยชน์ของตัว Filter มีไว้ทำไม มีไว้ในการเลือกข้อมูลบางอย่าง ในกรณีที่ข้อมูลมี Data จำนวนมากๆนะครับ สมมุติ เราต้องการเลือกพนักงานสักคนหนึ่ง ที่มีเงินเดือนหมื่นถ้วนๆเราก็เลือกติ๊กเฉพาะหนึ่งหมื่น แล้วก็ตกลงครับ มันก็จะขึ้นมาเฉพาะคนที่มีเงินเดือนหนึ่งหมื่น หรือวิธีเอาออกครับ เลือกล้างตัวกรองครับ จะเลือกจาก เมาส์ขวาที่ ตัวรูปแบบตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะเลือกจากด้านบนก็ได้นะครับ เหมือนกัน อีกสักอีกสักที่อีกสักอย่างหนึ่งนะครับ อีกสักตัวอย่างหนึ่ง เราสามารถเลือกหลายปีก็ได้นะครับ สมมติว่าเลือกปีหนึ่งหกทั้งปีครับ คนที่เริ่มงานแล้วก็ตกลงครับ ก็จะขึ้นเฉพาะคนที่เริ่มงานในปีหนึ่งหกทั้งปี สะดวกในการใช้งานครับ จะเลือกล้างตัวกรองก็ได้ หรือจะกดที่ Filter แล้วเลือกล้างก็ได้ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ประโยชน์ของตัวกรองครับ ใช้ในการจัดลำดับ สมมุติว่าข้อมูลชุดนี้เราต้องการเรียงลำดับ พนักงานที่เริ่มงานก่อน ไปจนถึงพนักงานที่เริ่มงานทีหลัง เลือกที่ Filter เลยครับ แล้วก็เลือกเรียงลำดับ มันจะถูกเรียงลำดับจากพนักงานที่เริ่มงานก่อน แล้วก็ไล่ลงมาครับ โดยที่การเรียงลำดับโดยผ่าน Filter จะเป็นการเรียงลำดับทั้งแถว เพราะฉะนั้นข้อมูลในแต่ละแถวไม่เปลี่ยนครับ ตรงตัวเหมือนเดิม นะครับ ไม่ว่าจะใช้ Filter ตัวไหนก็ตาม จะเรียงยังไงก็ตาม ข้อมูลตัวที่อยู่ใน Filter ทั้งหมด ในแถวเดียวกัน จะไม่เลื่อนครับ ข้อมูลจะตรงกัน นะครับ แล้วก็เลือกล้างได้ อันนี้เป็นวิธีการง่ายๆในการใช้ Filter ครับ ต่อไปครับจะพูดถึงการจัดรูปแบบเซลล์ สังเกตว่าช่องเริ่มงาน ตัวรูปแบบเซลล์เป็นวันที่เริ่มงาน ซึ่งเป็น format ของคศ สังเกตว่าในช่องกับในบาร์ข้างบน ข้อมูลจะตรงกันนะครับ แต่เราจะต้องการเปลี่ยนเป็นพศล่ะ ลองเลือกทั้งหมดเลยครับ กดเมาส์ขวาครับ เลือกจัดรูปแบบเซลล์ เลือกไปที่วันที่ครับ สมมุติเราต้องการเลือกรูปแบบเป็นแบบไหน เราสามารถเลือกด้านล่างนี้ได้นะครับ เป็นพุทธศักราช ให้เป็นตัวหนังสือก็ได้ครับ กับตัวเลขอาราบิกปนกัน แล้วก็ตกลงครับ ข้อมูลจะเปลี่ยนเป็นพศครับ แต่สังเกตว่าข้อมูลในตัวเซลล์ ตัวที่แสดงออกมาเป็นเป็นพศจริง แต่ว่าข้อมูลที่เก็บยังคงเป็นคศเหมือนเดิม ตาม format ของตัว Excel นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ตัวจัด format สามารถเปลี่ยนรูปแบบ ให้เลือกแค่บางอย่างได้ โดยการใช้วิธีกำหนดเอง กดเมาส์ขวานะครับ ไปที่จัดรูปแบบเซลล์ เลือกที่กำหนดเองครับ สังเกตว่าตัวนี้จะมี format ว่าเป็น format เป็นเดือนเป็นปี สมมุติเราต้องการเปลี่ยนให้เป็นปี พิมพ์ไปเลยครับ y สี่ตัว ตกลง จะกลายเป็นปีคศทั้งหมด โดยที่ไม่โชว์เดือนกับวันที่นะครับ คราวนี้เอาใหม่ เราต้องการเปลี่ยนเป็นเดือนทั้งหมด เมาส์ขวาครับ จัดรูปแบบเซลล์ครับ กำหนดเองนะครับ ตอนแรกใช้ y ครับ y คือปี y คือปีคศนะครับ แต่ถ้าเป็น b สามตัวเอ่อ b สี่ตัว b จะเป็นพศนะครับ คราวนี้เอาใหม่ คราวนี้ต้องการเห็นเดือน เราใช้วิธีนี้ดีกว่าจะได้ดูง่ายๆนะครับ เลือกช่องเดียวนะครับ จัดรูปแบบเซลล์เนี่ยในนี้จะมีตัวอย่างโชว์ เมื่อกี้นี้เราเลือกทั้งคอลัมน์ก็เลยไม่โชว์ตัวอย่าง คราวนี้เลือกเป็นเดือน ถ้าสองตัวจะเป็นเลขสองตัวครับ ถ้าตัวเดียวเป็นเลขตัวเดียว ถ้าสี่อ่าสี่ตัว ก็จะเป็นตัวหนังสือตัวเต็มนะครับ สามารถจัดรูปแบบได้ตามต้องการ คราวนี้ในตัวของช่องอื่นๆ สมมุติว่าเราจะจัดรูปแบบเองโดยจะให้โชว์ตัวเลขแปดตัวหรือเป็นสิบสามตัวแล้วกัน สมมุติว่าเราใส่ตัวเลขไปก่อนแปด เก้า น่าจะสิบสามตัวแล้วนะครับ สังเกตว่าตัว format จะเพี้ยนครับ แต่เราต้องการให้โชว์ตัวเลขเต็ม กดเมาส์ขวาครับ จัดรูปแบบเซลล์ ไปที่กำหนดเองครับ เหมือนเดิมครับในช่อง General ใส่ศูนย์ไปเลยครับ สิบสามตัว แล้วก็ตกลง รูปแบบก็จะโชว์มาเป็นตัวเลขทั้งหมด คราวนี้สมมุติว่าเป็นเลขบัตรประชาชน เราต้องการตัวคั่นด้วย เหมือนเดิมครับ จัดรูปแบบเซลล์ เราสามารถใส่ตัวคั่นด้วยได้ครับ เพื่อให้ออกเป็นรูปแบบที่เราต้องการ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นวิธีในการจัดรูปแบบเซลล์ ซึ่งคิดว่าการจัดรูปแบบเซลล์ แล้วก็การใช้ Filter หรือการตรึงแนว ในการทำงานส่วนใหญ่คงจะต้องใช้เรื่องพวกนี้เป็นปกติ ก็จึงมาสอนเอาไว้ให้เป็นแนวทางในการใช้งานต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอยังไงก็ช่วยกด Subscribe กดถูกใจแล้วก็กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ